เป็นตัวละครเปิดเรื่องการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของกลุ่มหมวกฟางนั่นก็คือตัวของ Shanks ผมแดงออกมาแล้วครับซึ่งผู้ที่จะมารับบทเป็น Shanks ผมแดงนะครับ Film Forces SHOT NEWS แฟนๆซีรีส์ OnePiece นะครับตอนนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันครับว่าทาง Netflix เนี่ยเขาประกาศที่จะสร้างซีรีส์ OnePiece แล้วก็มี cast ออกมาเรื่อยๆนะครับล่าสุดนะฮะทางซีรีส์ OnePiece ได้มีการประกาศ cast ตัวละครที่เป็นตัวละครหลักตัวหนึ่งนะฮะที่จะเป็นตัวละครต้นเรื่องเป็นตัวละครเปิดเรื่องการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของกลุ่มหมวกฟางนั่นก็คือตัวของ Shanks ผมแดงออกมาแล้วครับซึ่งผู้ที่จะมารับบทเป็น Shanks ผมแดงนะครับ Shanks โอ้ตายแล้วถ้าเป็นสมัยนี้ไม่รู้เขาเรียก Shanks หรือเปล่านะแต่ว่าก่อนก่อนนู้นอะ Shanks ผมแดงผมใช้ว่า Shanks เลยเรียกแบบฝรั่งเรียกแบบญี่ปุ่นเขาเรียก Shanks เขาประกาศตัวผู้ที่จะมารับบทเป็น Shanks ผมแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนั่นก็คือผู้ชายที่ชื่อว่าปีเตอร์กราดิออต ซึ่งดูจากหน้าตาแล้วนะฮะดูจากหน้าตาท่าทางทรงของพี่ปีเตอร์เนี่ยผมรู้สึกชอบนะแกย้อมผมแดงแล้วก็เท่นะแค่ทรงการไว้หนวดของแกเนี่ยนี่น่าจะเป็น cast ที่เข้ากับบทของ Shanks ผมแดง มากๆเลยมีภาพ fan art ให้ดูนะครับ เข้ากันไหม เข้ากันนะ นะฮะเข้ากันนะฮะรอคอยดูนะครับนี่น่าจะเป็น cast ที่ หลายๆคนรอคอยที่จะเห็นนะครับว่า Shanks เนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหน ซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็คาดหวังนะครับผมคนหนึ่งแหละที่คาดหวังว่าซีรีส์ OnePiece เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะเห็นประกาศ cast ออกมาเยอะแยะมากมายเลยผมรออย่างเดียวตอนนี้รอประกาศวันฉายออกมาสักทีเถอะ ประกาศวันฉายมาสักทีเถอะแล้วขอร้องนะฮะฉายทีเดียว10ตอนเพื่อที่จะได้ดูทีเดียวนะครับสำหรับแฟน OnePiece เรื่องนี้คือเรื่องที่คาดหวังทำดี คนชม ทำไม่ดีคนด่าคือสัจธรรมนะฮะแต่อาจารย์โอดะควบคุมทุกขั้นตอนเรื่องนี้ผมว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าช่วงนี้กำลังพีคแล้วนะฮะ OnePiece ในมังงะโอ้โห ตอนนี้ถึงเกียร์5แล้วนะครับผมว่าอยากหาคนคุยด้วยเรื่อง OnePiece มากเลยแต่ไม่มีคนคุยด้วยนะเพราะฉะนั้นเอาซีรีส์ไปก่อนแล้วกันนะฮะมีภาพมาฝากกับ Shanks ผมแดงและ Shanks อีกแล้ว ตัวละครอย่าง Shanks เนี่ยครับเหมือนมีต้นแบบนะครับต้นแบบมาจากกัปตันแจ็คแร็คแฮมนะฮะไทยเคยดูซีรีส์ Black Sails เนี่ยมันจะมีกัปตันคนหนึ่งชื่อว่ากัปตันแจ็คแร็คแฮมเป็นกัปตันตัวเล็กๆครับผมแล้วก็ เขาจะมีวิธีการใส่ผ้าสีแดงๆอยู่นะฮะ ในโลกโจรสลัดเขาเรียกแจ็คผ้าแดงหรือไงแหละ เป็นต้นแบบของแจ็คสเปโร่ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับแจ็คแร็คแฮมตัวนี้ แล้วก็น่าจะเป็นต้นแบบของ Shanks ผมแดงตัวนี้ด้วยเหมือนกัน รอคอยนะฮะโจรสลัดผู้มีความเป็นโจรสลัดมากที่สุดในเรื่อง OnePiece แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel